ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อ เขาเบื่อการรอคอยและอยากพบคุณเร็วๆ สำหรับเรื่องราวใน random นะคะ ช่วงเวลานี้ค่ะ มันเหมือนคุณและเขามีความคิดถึงเท่าๆกันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับ ทำได้แค่นิ่งๆนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของระยะทางหรือว่าการเดินทางที่จะต้องมาหากันเพื่อที่จะพูดคุยสื่อสารหรือว่าพบปะกันนั่นเอง แต่สิ่งที่นิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องระยะทางนะคะ แต่มันก็คือราชาดาบหรือว่าคนที่มีอีโก้เยอะ คนที่ใจแข็งปากแข็งทำอะไรนะคะ ไม่ตรงกับความรู้สึกของตัวเอง และมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันช้าช้าช้าและช้ามากๆ อารมณ์เหมือนนับเหรียญหยอดกระปุกวันละเหรียญนะคะ แทนที่มันจะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ ก็หยอดอยู่นั่นแหละกว่าจะเต็ม แต่ว่านะคะมันมีความรู้สึกที่ชัดเจนนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่ช้าๆ แล้วก็ห่างไกลกัน นิ่งกันไปนะคะ แต่กลับมีความรู้สึกที่ชัดมากว่าความจริงนั้น ต่างคนต่างมีความเป็นมิตร ความปรารถนาดี แล้วก็มันเหมือนกับติดเรื่องอุปสรรคปัญหาการงานนะคะ บางคนมีตัวเลือกเยอะ หรือว่ายังสะสมกิ๊กยังไม่พอสักทีนะคะ มันก็เลยทำให้ยังต้องรอการเคลียร์กับคนเก่า หรือว่าปัญหาการงาน แล้วก็เรื่องบางอย่างนะคะ ที่ยังไม่สะสาง ยังค้างคาอยู่ ก็เลยทำได้แค่รอกันนะคะ รอกันไป รอกันมา รอเธอทักแชท รอเธอจัดการความสัมพันธ์ แต่ว่ามันมีความรู้สึกที่ เหมือนคนคนหนึ่งอะค่ะ อาจจะเป็นเขานะจากพลังงาน เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความ ต้องการการดูแลคนอื่น รวมทั้งการอยากเอาชนะการควบคุม อยากจะเป็นคนที่ดูโตกว่าอีกฝ่าย แต่ว่าด้วยความที่มีอีโก้ของเขา มันก็ทำให้เขารู้สึกเซ็งนะคะกับชีวิตเนี่ยนั่งเท้าคางรอนะคะ ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลย ฉันชนะแล้วยังไงกันนะ สุดท้ายก็เหมือนทำได้แค่อยู่ห่างกัน รอกันและกันนะคะ เหมือนเขาอยากจะคุยอยากจะสื่อสารนะ แต่เขาอะเหมือนเล่นเกมในความสัมพันธ์นะคะ อารมณ์แบบ ถ้าอยากสื่อสาร ต้องไม่ใช่เขาสิที่ไปคุยก่อน รอให้คุณทักมาก่อนนะคะ รอ 17 นาทีก็แล้วยังไม่มีวี่แววใดๆ แล้วมันก็มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะ เขา อาจจะมีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะ จีบคุณหรือว่าอยากจะแสดงความรู้สึกนั้นออกมาให้ชัดนะ เพียงแต่ทุกครั้งนะคะ มันก็เหมือนมีกระจกสะท้อนบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเห็นตัวเอง ในความสัมพันธ์นี้ รวมทั้งมันมีอุปสรรคปัญหาอาจจะเกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้หญิง คุณแม่ของเขาหรือว่า หัวหน้างาน หรืออาจจะเป็นคนรักของเขาก็ได้นะคะ ที่ยังมีความสัมพันธ์ค้างคาอยู่ มันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะ action อะไรมากนัก เพราะเขากลัวว่า ความสัมพันธ์ที่มีกับคุณเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นปัญหาในอนาคต หรือบางทีมันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มาขวางกั้น ไม่ให้เขานะคะ กล้าเปิดเผย หรือว่ากล้าสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ทั้งที่จริงๆนะคะ เราว่ามันมีความลับหรือมีอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ แต่เขาทำได้แค่ปล่อยมันไปก่อน แล้วก็รอบางสิ่งบางอย่าง ที่มันยังไม่ถึงเวลานะคะ เราไม่แน่ใจนะว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งจากใจเขาที่เป็นอีโก้นั้นด้วยหรือเปล่า แต่ว่าพลังงานน่ะมันบอกว่าเนื้อหาสาระเรื่องราวที่ทำให้เขาต้องทำตัวอย่างนั้นน่ะ มันมีเหตุผลนะ มันมีอะไรสักอย่างที่เป็นอุปสรรค ในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งเขาไม่สามารถจะเอาชนะสิ่งนั้นมาได้ เขาจึงได้แค่รอ แล้วก็ทำตัวเหินห่างกับคุณ หรือว่าทำตัวหยิ่งๆ ทำเป็นเหมือนมาดนิ่ง เอาชนะใจ หรือว่าเอาชนะคุณไปอย่างนั้นแหละ แต่จริงๆมันมีบางอย่างที่บอกว่าเขา ไม่พร้อม แล้วก็ไพ่เดอะซันนะคะ 2ใบเลย มันเป็นความรู้สึกที่เหมือน เขาชัดเจนจากข้างในนะว่าใครคือคนที่ใช่ เขารู้สึกว่ามันคือความสดใส ความสว่าง ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เป็นโอกาสดีๆในชีวิตของเขา แต่มันยังไม่ได้จริงๆนะ เพราะช่วงเวลานี้เนี่ย มันติดปัญหานะคะ แล้วตัวเขาเองกับคุณอาจจะเคยทะเลาะกันมาก่อนในเรื่องราวบางอย่าง มันทำให้เขาดูกล้าๆกลัวๆนะคะ ที่จะเข้าหาคุณ เขากลัวว่าคุณจะตัดความสัมพันธ์ หรือทำตัวไม่น่ารักแบบเดียวกันกับที่เขาเคยทำกับคุณก็ได้นะ แล้วก็มันมีอุปสรรคหลายเรื่อง ทั้งเรื่องของระยะทาง ระยะห่าง แล้วก็ความมีอีโก้ของเขานะคะ ที่เขายังรู้สึกว่าเขาไม่อยากแพ้ในความสัมพันธ์นะ ไม่อยากปล่อย ไม่อยากแพ้ ไม่อยากอะไรเลยทั้งนั้น ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรนะคะ นิ่งได้อย่างเดียว นิ่งไปก่อน แล้วก็รอให้คุณใจเย็นลง หรือว่ารอให้ปัญหาส่วนตัวของเขาเนี่ยมันคลี่คลาย เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยเป็นคนที่ใจดีกับเขานะคะ คอยให้ความช่วยเหลือ คอยดูแล คอย take care เอาใจใส่ แต่พอถึงทุกวันนี้เนี่ย มันเหมือนกับคุณ ห่างเหินไปแล้ว หรือคุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่คุณควรจะอยู่แค่ความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือพี่น้องกับเขามากกว่า ที่จะเป็นคนรักนะ คุณดูเก่งขึ้นนะคะ ดูสวยดูหล่อ ดูฉลาดมากขึ้นด้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วมันเหมือน คุณกำลังไปได้ดีในเส้นทางของคุณเองนะ และคุณรู้สึกว่าการมีเขาอยู่เนี่ย บางครั้งอะ อีโก้ของเขามันทำให้ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักที มันก็เลยเหมือนคุณกำลังพัฒนาตัวเอง เพื่อจัดการตัวเองนะคะ ให้ดูดีขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือกระทั่งภาพลักษณ์หน้าตา แล้วก็เริ่มมี คนให้ความสนใจคุณมากขึ้น หรือว่ามีชื่อเสียงในเส้นทางของคุณ มันเหมือนคุณเป็นราชินีไม้นะคะ ที่มีความ success ราชินีเหรียญที่มีความมั่งคั่ง แต่ตัวเขาเองยังเป็นอัศวินถ้วยอยู่นะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีอะไรเทียบเท่ากับคุณหรอก การจะมาอยู่กับคุณเนี่ย มันก็มีความรู้สึกเหมือนกดตัวเองลง แล้วเขาก็ไม่อยากจะรู้สึกแพ้แบบนั้น ดังนั้นหลาย ๆ ครั้งเขาจึงทำตัวไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะคะ แล้วพอคุณไม่สนใจเขาแล้ว คนที่เคยเปย์เคยให้ เคยดูแล เคย take care เอาใจใส่นะคะ ตอนนี้เหมือน หนีจากไปไหนแล้วก็ไม่รู้ หรือว่าบางคนอาจจะบล็อกเขาแล้วนะคะ เหมือนกับที่เขาอาจจะเคยทำกับคุณ หรือว่า มันเป็นลักษณะที่เหมือนคุณ ไปโฟกัสเรื่องอื่น เพราะรู้ว่าปัญหาของความรักเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ เรื่องราวในชีวิตหรือว่าสภาพแวดล้อมอะ แต่มันคือเจ้าตัวปัญหาเนี่ย อีโก้ของเขาเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เออ งั้นถ้าจะเสียเวลากับความรักนี่ขอแบบ ไปหาตังค์ก่อนนะ ไปทำงาน ไปเสริมสวยเสริมหล่อนะคะ พอดูดีแล้วถ้าเขาปลดล็อกอีโก้ค่อยว่ากันอีกที ส่วนตัวเขาเองนะคะ เขาเคยคิดว่าคุณจะตามง้อเขาหรือว่าเขาจะชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ให้คุณกลับมาแบบที่เขาไม่ต้องทำอะไร มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้ action อะไร แล้วก็ทำได้แค่รอ แล้วเขาก็เริ่มคิดนะคะว่าเขาจะรอเกอร์หรือเปล่าเนี่ย คุณมีตัวเลือกใหม่ไปแล้วหรือยังนะ เขาอาจจะแอบไปส่องนะคะ ดูว่าคุณทำอะไร คุณอยู่ที่ไหน ทำไมคุณดูดีจังเลย ช่วงนี้ดูมีเสน่ห์มีออร่าเยอะจัดนะ แล้วเขาก็เริ่มเห็นนะคะว่า หรือว่าเขาจะมีคู่แข่งแล้วนะ หรือว่าจะมีใครเข้ามาจีบคุณนะ หรือว่าคนในเฟซที่ คอมเมนต์คุณอยู่นั้น เขาเป็นแฟนคุณคนใหม่หรือเปล่า เขาเริ่มคิดไปต่างๆนานานะคะ ว่าคุณเริ่มจะดูดีมากขึ้นกว่าตอนที่อยู่กับเขาแล้ว แล้วก็ เหมือนคุณมีเสน่ห์คุณมีออร่าจับนะคะ จนบางครั้งเขาเหมือนสะท้อนเห็นตัวเองในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เขาเคยหยิ่งเคยมีอีโก้เคยไม่คุยไม่สื่อสารก่อน แล้วคุณก็เอาแต่ทักมาหาเขาด้วยความเป็นมิตรด้วยความอยากช่วยเหลือแต่ตอนนี้เหมือนคุณเป็นฝ่ายที่เฉิดฉายซะเองนะคะเหมือนกลับกันนะอารมณ์แบบเธอเริ่มจะ มีอะไรที่ดูดีมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาแล้วนะ แล้วเขาก็ทำได้แค่ปล่อยคุณไปเพราะว่า มันมีจุดที่เขาอะยังติดชะงักอะไรบางอย่างนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นด้วยความมีอีโก้ความกลัวเสียหน้าความกลัว ด้อยค่า อะไรอีก อารมณ์เหมือนเขามีปัญหาที่ยังไม่สามารถจัดการในชีวิตได้ด้วย แล้วก็มีอุปสรรคขวากหนาม หลายๆอย่างรวมทั้งบางคนอาจจะเคยแบบทะเลาะกันเคยมีปากเสียงเคยเกทับกันไว้หรือว่าพูดจาข่มกันไม่ดีอะค่ะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่ากลับมาไม่ได้นะ รอให้คุณแบบ หายโกรธหรือรอให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน ได้เคลียร์อะไรบางอย่างนะคะที่เขา ยังไม่สามารถเคลียร์ได้ ซึ่งเราว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับส่วนตัวนะคะของเขาเองแล้วก็เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความคิดของเขาด้วย แต่ว่าหลักๆมันดูเหมือนจะเป็นอีโก้นะ ไม่รู้นะคะว่าเขาทำอะไรไว้มันทำให้เขาไม่กล้ากลับไปหรืออาจจะด้วยแค่อีโก้เขาเนี่ยแหละที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้แต่คนที่ไม่ยอมแพ้คนนั้นตอนนี้ก็ได้แต่รอไปเรื่อยๆนะคะ รอแล้วก็ไม่เชิงว่ารออย่างเดียวนะเขาก็มีการส่องมีการมองมีการสืบเสาะเรื่องของคุณนะคะแล้วก็เห็นว่า คุณเริ่มจะไปได้ดีคุณเริ่มจะวางเขาลงได้แล้วคุณก็เริ่มจะมีชีวิตที่สดใสในแบบของคุณบางคนมีเพื่อนบางคนมีกลุ่มเรื่องของการงานนะคะช่วยกันพัฒนาตัวเอง ดังนั้นเขาเลยเบื่อมากค่ะที่เขาต้องรออยู่แค่คนเดียวตามลำพัง เขาอยากคุยอยากพบอยากมาเจอนะคะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ทำได้แค่รออะ แล้วก็เหมือนติดปัญหาติดความกังวลใจความไม่กล้าหรือการตัดจบไปแล้วก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าหาคุณได้แล้วเพราะเขาเลือกเองนะคะที่จะ ตัดปัญหา ในสิ่งที่เขาจะต้องกลับไปคุยกับคุณหรือไปทำอะไรที่เขาไม่กล้าทำอะค่ะ ด้วยการรอเฉยๆ แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศนะคะเหมือนเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาของการสนุกและการใช้ชีวิตอย่างมุ่งมั่นมองความเป็นจริงนะคะยอมรับความจริงเข้าใจเส้นทางของการฝึกฝนรวมทั้งการ เชื่อว่า คุณนั้นมีคุณค่าจากภายใน คุณมีพลังงานที่ดี คุณก้าวเดินในเส้นทางของคุณต่อไปได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่า มันจะมีอะไรที่น่าหวั่นเกรงหรือเปล่า เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันยังไม่ได้จบลงขนาดนั้นหรอก แต่มันอาจจะเป็นลักษณะการจบ stage ของการคุยกันนะคะ เพราะมันมีความนิ่ง ความเงียบ แล้วก็ความคิดถึงและรอคอยอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่ทำอะไรสักทีนะคะ มันเหมือนกับต่างคนก็ต่างอยากเจอกันอยู่แล้วนะ แต่ว่าต่างคนก็ต่างมีภาระ มีสิ่งที่ต้องทำนะคะ แล้วมันก็อยู่ในจุดที่อาจจะ มีความอยากเอาชนะ ไม่อยากกลับไปก่อน เธอง้อก่อนได้ไหม <laughs> อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็รอนะคะ เขาอยากเจอคุณเร็วๆแหละ แต่เขาก็ไม่กล้าเข้าไป action นะคะ กลัวว่าจะถูกตอกย้ำความเป็น อะไรที่ผิดพลาดก่อนหน้านี้ การกระทำที่ไม่ดี หรือว่าสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ เขาก็เลยยังคงรอต่อไป แต่ว่าพระพิฆเนศท่านก็แนะนำไว้นะคะว่าเคลียร์พลังงานลบซะอะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆที่มัน ไม่ดีต่อใจนะคะ วางมันลง แล้วก็ใช้ชีวิตให้ เข้มข้นมากขึ้นนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะสำหรับใครที่ยังอยู่ในเกณฑ์ของการศึกษานะ แล้วก็ตั้งใจทำงานนะคะ ตั้งใจใช้ชีวิตให้มีความสุข สนุกกับเส้นทางของคุณได้เลย ต้องมีความกล้าหาญ ความมั่นใจค่ะ คนที่เข้ามาฟังแรนดอมนี้นะคะ เหมือนทุกอย่างเนี่ย คุณจะเป็นฝ่ายเลือกได้ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจมีความสุขกับตัวเองเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจกลับไปให้เขาเป็นความสุขของคุณหรือง้อเขาแล้วก็เราเชื่อว่าอีโก้ของเขายังไม่วาง และปัญหาของเขาก็ยังไม่จบ มันจะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนไปอะค่ะ แล้วก็ มันเหมือนความสัมพันธ์น่ะ มันยังไม่ได้ขาดจากกัน เพราะเขายังคิดถึง เท่าๆกับคุณเลย แม้จะนิ่งนะคะ แต่มันยังมีความต้องการการพบเจอการสื่อสาร แต่ทำได้แค่ปล่อยกันไปก่อน เพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะได้กลับมาเจอกัน แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่า ขอให้มองความเป็นจริง ยอมรับมันแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ พลังงานที่ดีนะคะ พลังงานที่ไม่ติดกับ ความคิดลบ คิดมาก คิดเยอะ หรือว่ามัวแต่มานั่งรอเขาอีกคนหนึ่งนะคะ มันก็เหมือนกับรอกันไปรอกันมาไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าต่างคนต่างอยู่ในจุดที่ ไพ่ พระสังฆราชขึ้นนะคะ ก็คือการปล่อย เพื่อที่จะไปดำเนินเส้นทางที่พัฒนาด้านจิตใจจิตวิญญาณ แล้วก็การวางใจ เพราะมันจะมีจุดที่ จะได้กลับมาในรูปแบบที่ดีขึ้น แต่ตอนนี้ ถ้าสถานการณ์นะคะ ที่เหมือนยังเดินทางมาเจอกันไม่ได้ หรือยังอยู่ในจุดที่ ยังมีปัญหาเรื่องของภาษา มีปัญหาเรื่องของระยะห่าง ระยะทาง ไม่รู้จะคุยอะไร ไม่รู้จะเคลียร์กันยังไง ช่วงนี้ค่ะ ให้คุณเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง ให้คุณเข้มข้นในเส้นทางของคุณเอง สนุกกับชีวิต แล้วก็ enjoy นะคะ กับทุกสิ่งที่เข้ามา มันไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่คุณกลัวค่ะ หรือบางทีคนกองนี้อาจจะไม่ได้กลัวแล้วก็ได้นะ เพราะว่าพลังงานคุณ energy เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ความกลัวน่าจะตกไปเส้นทางของเขามากกว่า แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องกังวล บางคนยังไม่ถึงจุดที่จะได้เป็นคู่ครอง อาจจะเป็นพี่น้องกันไปก่อนก็ได้ แล้วมันก็เป็นเส้นทางที่คุณจะได้ใช้ชีวิตของคุณเองด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่มีความไม่เข้าใจกันทะเลาะ ทำได้แค่รออีกฝ่ายมาง้อ แต่การรอคอยนั้นมันสำคัญมากว่าอย่ารอเฉยๆ ต้องรอแบบมีคุณภาพชีวิต และก็ดูดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญ พลังงานกองนี้เนี่ย ความสุขของคุณจะทำให้ความรักนี้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง แต่การทำตัวเศร้าๆเหงาๆหงอยๆ หรือการไปรอเขากลับมาง้อในความสัมพันธ์ หรือง้อเขาก็ตามทีนะคะ มันจะทำให้พลังงานของคุณเนี่ย drop ลง โอกาสในการประสบความสำเร็จในชีวิตและความรัก มันก็จะ มีเปอร์เซ็นต์น้อยอะค่ะ เพราะงั้น random นี้นะคะ ปล่อยเขารอไปนะคะ ปล่อยเขาอยากเจอคุณไป คุณใช้ชีวิตให้ดีให้มีความสุข เมื่อไหร่ที่เขาเอาชนะอีโก้ตัวเองได้ เคลียร์ปัญหาในชีวิตของเขาได้ เดี๋ยวเขาก็ กลับมาหาคุณเองนั่นแหละค่ะ เรียกว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะเขายังคงมีความคิดถึงรอคอย แล้วก็ปรารถนาที่จะได้เจอคุณอีกครั้ง เพียงแต่ว่าตอนนี้ มันยังมีอีโก้หรือว่ามีปัญหาของเขา ซึ่งการที่เราจะกระโดดเข้าไปในนั้น มันก็จะทำให้พลังงานเราติดลบ ไพ่พระพิฆเนศท่านก็เลยบอกว่ามองความเป็นจริงนะคะ แล้วก็เข้มข้นในการพัฒนาตัวเอง สนับสนุนการเติบโตของตัวคุณเอง แล้วก็เชื่อว่าคุณทำได้ ไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน ความสำเร็จ เคลียร์ energy ของคุณนะคะ ให้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ จากภายในจิตวิญญาณของคุณ คุณจะเป็นคนที่ดึงดูดความรัก ดึงดูดพลังงานที่ดี และนะคะ คนที่คู่ควรกับคุณจะต้องเป็นคนรักที่ดี ไม่ใช่คนที่มีอีโก้หรือปล่อยให้คุณต้องรอ ดังนั้นถ้าพลังงานของเขายังไม่ได้เท่าคุณ ปล่อยเขาไปก่อนนะคะ ไปใช้เวรใช้กรรมในส่วนของเขา แล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่เขาพัฒนาให้เท่าคุณแล้วอ่ะ เขากลับมาคุณจะเปิดรับเขาก็ขอให้ เขามาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกได้ว่า คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้พบเจอกับอะไรดีๆในช่วงเวลานี้ ดวงคุณกำลังเปิดและกำลังอยู่ในขาขึ้นนะคะ อะไรที่ยังไม่เหมาะที่จะ support คุณหรือพัฒนาชีวิตกับจิตวิญญาณของคุณเนี่ย มันจะถูกแบบ ออกไปก่อนอะผลักให้ออกไปก่อน ดังนั้นทุกอย่างอะค่ะเป็นไปเพื่อความดีงามในชีวิต เพื่อการพัฒนาชีวิตของคุณ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รักหรือว่าเขา ไม่อยากมาหานะคะ แต่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านปรารถนาดีกับคุณ ให้เขาไปพัฒนาตัวเอง และให้คุณได้มีความสุขกับ การ ต่อยอดตัวเองไปสู่ความสำเร็จความรุ่งเรือง ช่วงไหนที่สามารถจะกลับมายูเนียน กลับมาเจอกัน กลับมารักกันดีๆอะค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาเนี่ย มีศักยภาพ มีจิตวิญญาณที่สูงเท่าๆกัน ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ถ้าเขาปัญหาเยอะ บ๊ายบาย ไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะจ๊ะ แล้วก็คุณกำลังจะได้นะคะ โชคลาภทางการเงินการงาน อาจจะมีคนมาจีบ อาจจะมีคนมาคุยเพิ่มด้วยนะ เพราะงั้นรีบเสริมสวยเสริมหล่อกันเข้าไปนะคะ อะไรทำได้ทำ อะไรโกยได้โกย แล้วช่วงไหนที่เขาสามารถวางอีโก้อัตตาของเขาได้นะคะ เขาก็จะเดินทางมาหาคุณ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเปิดทางให้ได้เจอกันแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องรอแบบที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เขาเหนื่อยมาก เบื่อมาก แล้วก็เซ็งมากนะคะ ทำไมคุณไม่มาง้อฉันสักทีนะ ทำไมถึงยังไม่ได้เจอคุณสักทีนะ เมื่อไหร่จะได้เดินทางมาเจอกัน เขาทำได้แค่รออยู่เงียบๆ แล้วก็ส่องหรือว่าเช็ค โซเชียลของคุณนะคะไปก่อน แล้วก็ส่งพลังงานดีๆให้แก่กันนะคะ ไม่ต้องรู้สึกว่าการมีอีโก้ของเขาจะทำให้คุณนั้นต้องมานั่งเศร้าหรือเจ็บปวด หากคุณมีพลังชีวิตที่ดี พลังใจที่ดีอะค่ะ คุณสามารถแผ่เมตตาจิตให้ความรักกับผู้คน ที่เขายังมีความทุกข์ ความเครียด ความมีอีโก้ในตัวเขา ให้เขาได้ผ่อนคลายให้มีความสุขเหมือนกับที่คุณเป็นนะคะ พลังงาน Random นี้ดีมากนะคะ เรียกว่าคุณปล่อยให้ใครบางคน รอจนเบื่อ แล้วก็อยากพบคุณเร็วๆมากๆเลยล่ะค่ะ ใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวของคุณนะคะ ทักทายกันมาตามรายละเอียดข้างล่างเลยค่ะ ขอให้พบเจอกับความสำเร็จกัลยาณมิตรและความรักที่ดีในเร็ววันค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ